สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ความไม่รู้ของ Elites นะครับกำลังนำโลกเข้าสู่วิกฤตหรือไม่นะครับจริงๆแล้วนะผมตั้งคำถามนะเป็น question mark เลยนะครับว่าความไม่รู้ของ Elite นะครับหรือว่าจริงๆแล้วรู้หรือไม่รู้กันแน่นะครับอันนี้สำคัญนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะมี ความสำคัญนะต่อ ทิศทางนะของโลกใบนี้นะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า elite เนี่ย elite คือใครก็คือชนชั้นนำนะชนชั้นปกครองทั่วโลกเนี่ย เขารู้หรือไม่รู้นะมันเกิดจากความไม่รู้หรือว่ารู้นะของ elite ที่กำลังนำโลกเข้าสู่วิกฤต คือผลที่กำลังตามมาเนี่ยก็คือโลกเนี่ยกำลังเข้าสู่วิกฤต แต่ว่า เกิดจากความไม่รู้ หรือเกิดจากความรู้นะของ elite นะตั้งไว้คิด เพราะอะไรครับเพราะว่า มันอยู่ที่ตัวการปฏิรูปนี้นะครับนะว่าการปฏิรูป นี้จะสามารถลด เขาเรียกว่าขจัด นะรากของปัญหา นะในวิกฤตรอบนี้ได้หรือไม่ ซึ่งแน่นอนนะบางคนก็คิดว่า ปัญหามันเกิดจากโควิด -19 นะแต่ในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยโควิด -19 มันเป็นตัว trigger เป็นตัวจุดชนวนขึ้นมาเฉยๆแล้วก็เป็นตัว catalyst เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งปัญหามันเดิมมันมีอยู่แล้ว นะรากปัญหาเดิมของมันเนี่ยมีอยู่แล้ว รากของปัญหานะครับของวิกฤตในครั้งนี้เนี่ย มันอยู่ที่ไหน นะซึ่งถ้าเกิดใครติดตามในช่องผม นะในคลิปผมมาตลอดก็จะเข้าใจมุมมองผม ว่ารากของปัญหานะครับในวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับนะที่มีตัวโควิด -19 เป็นตัว trigger จุดชนวนขึ้นมาเป็นตัว catalyst เร่งปฏิกิริยาเนี่ย ไอ้ตัวรากปัญหาจริงๆของมันเนี่ยมันเป็น ปัญหาเชิงโครงสร้าง นะโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมเนี่ย มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มาจากช่องว่าง นะที่มาจาก gap ช่องว่างนะที่มาจากความเหลื่อมล้ำที่เรียกว่า inequality นะความไม่เท่าเทียม นะความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพด้วยเรื่องของโอกาสสิทธิเสรีภาพด้วย ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม ที่มันเกิดขึ้น นะครับจากโครงสร้าง ในปัจจุบันเนี่ย จากระบบ เศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าระบบทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ย แล้วก็ระบบการเงินนะที่เราเรียกว่า debt based system การใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมา ตรงนี้แหละครับคือตัวรากของปัญหา นะซึ่งผมไม่ทราบว่า elite ชนชั้นนำ ชนชั้นปกครอง ชนชั้นบนคนรวยเนี่ยนะครับ เขามองเห็นหรือเปล่าเขารู้หรือเปล่า ว่าตรงนี้คือปัญหา ไอ้ตรงนี้คือรากเหง้าของปัญหา แล้วเหตุใดนะครับ elite ชนชั้นนำเนี่ยผู้มีอำนาจ นะครับ ที่จะบริหารจัดการ แก้ไข ปฏิรูป ไอ้รากปัญหาเหล่านี้คือช่องว่าง นะครับแกป เรื่องของความเหลื่อมล้ำไม่เท่าเทียมกัน inequality และเรื่องของสิทธิเสรีภาพโอกาสนะที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมทั่วโลกเนี่ย เขามองเห็นไหม เขารู้ไหมหรือเขาไม่รู้ เพราะว่าอะไรครับไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของชนชั้นกลางและล่าง ซึ่งไม่ได้เป็นผู้ควบคุมอำนาจในการบริหารจัดการปกครอง รัฐประเทศ หรือโลกใบนี้นะครับ จะเข้าไปดำเนินการเปลี่ยนแปลงได้ตามหลักของรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ นั่นคือความเป็นปกติธรรมดาของระบบ แต่ถ้าชนชั้นกลางกับล่างจะไปเปลี่ยนแปลงได้ มันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงจากล่างสู่บนซึ่งมันไม่ปกติฮะ มันก็คือ การที่ออกไปชุมนุมเรียกร้อง การออกไปแสดงพลังนะครับตามท้องถนน ที่เรามองเห็นในขณะนี้ เรามองเห็นนะครับในขณะนี้แม้แต่การ ปิดล็อกดาวน์นะครับในยุโรปเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ระลอกที่2เนี่ย มีหลายประเทศนะครับ ที่ประชาชนออกไปชุมนุมประท้วงนะไม่ยอมรับไม่เคารพในหลักนิติศาสตร์ ใน เขาเรียกอะไรครับ กฎหมายฉุกเฉินต่างๆนะผมฟังข่าวมาเนี่ยหลายประเทศเลย ฝรั่งเศส นะครับเยอรมันอิตาลีสเปนอย่างเงี้ย นะแม้แต่ในสหรัฐก็เหมือนกันนะเราจะมองเห็นว่าวุ่นวายไปหมด ตรงนี้ถ้าเราไล่ดูมันมาจากรากเหง้าของปัญหาซึ่งมันสะสมมาหลายทศวรรษ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สร้างมาจาก อิลิทนั่นเองชนชั้นนำนั่นเองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา เพราะว่าตัวเองเป็นผู้คุมอำนาจ ตัวเองเป็นผู้ออก กฎหมายหลักการปกครองรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ แล้วปัญหาช่องว่างความเหลื่อมล้ำและสิทธิเสรีภาพเนี่ยทางเศรษฐกิจการเงินการมันเกิดขึ้นมาหลายทศวรรษ แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการปฏิรูปแก้ไข นะ มันเลยทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นแกลบที่ทางมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งนะครับโควิด -19 ก็ตุ้มลงมา แล้วทำให้ มันขยายให้เห็นปัญหานี้ใหญ่ขึ้นเพราะการฟื้นตัวที่แปลกประหลาดเป็นฟื้นรูปตัว K นะ เกิดวิกฤตขึ้นนี่คนรวยรวยขึ้นนะคนจนจนลง นะแกปของมันขยายใหญ่ขึ้นอีกแต่ที่มันจะเกิดวิกฤตแล้วทำให้แกปนี้มันหดเล็กลง นะเกิดการถ่วงสมดุลของระบบใหม่ ก็แสดงว่าระบบนี้มันไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวมันเองเลย นะไม่มีลักษณะของการป้อนกลับ นะครับแบบบวกนะในการปรับเลยเป็นการป้อนกลับแบบลบนะ เวลาเจออะไรที่เป็นปัญหามา <laughs> มันป้อนกลับยิ่งเลวร้ายไปใหญ่ ทำให้ช่องว่างแกปนะความเหลื่อมล้ำ inequality เนี่ย และสิทธิเสรีภาพเนี่ยยิ่งถ่างห่างออกไป เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลก แต่คำถามคืออีลิทเนี่ยนะชนชั้นนำนี่เขารู้หรือเปล่านะ <laughs> ว่ากำลังนำโลกเข้าไปสู่ในวิกฤตรู้หรือไม่รู้ แน่นอนเราก็ไม่อยากจะไปคาดเดานะ เราจะบอกว่าเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาบอกเขารู้นะเดี๋ยวไป ดูเขาผิด หรือว่าเขาไม่รู้นะเราไปบอกให้เขารู้นะ หรืออย่างไรนะอันนี้ก็ทิ้งไว้ไปให้ข้อคิดคือผมไม่สรุปว่าอีลิทรู้หรือไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมรู้แน่ชัดก็คือว่า มันจะต้องปฏิรูปเพื่อจะแก้ไขไอ้ตรงช่องว่างเนี่ย ต้องแก้ไขไอ้ตรงความเหลื่อมล้ำ inequality เนี่ยไม่งั้นแล้วมันจะเกิดแรงบีบอัดเค้นระเบิดออก เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่ผมมองมัน เป็นเหตุเป็นผล มันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติกฎธรรมดานั่นคือกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะเวลาผมมองแบบนี้ผมเห็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับจึงมาพูดถึงในสิ่งที่เราทำได้คือคนส่วนใหญ่คือชนชั้นกลางและล่างดีกว่าที่ทำได้ นะครับว่าเราจะปรับตัวให้ถูกต้อง นะครับ เราจะปรับตัวให้ถูกต้อง นะครับก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างไร นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมไม่ทราบเหมือนกันว่าอีลิทเนี่ย เขาจะปรับปฏิรูปจะ reset อะไรไหมหรือเขาไม่ทำอะไรร้อยมันระเบิดออก นะแต่ว่าสำหรับเราซึ่งเป็นคนทั่วไป ในระบบเนี่ยนะครับเราจะต้องปรับตัวให้ถูกต้อง ถูกไหมฮะ elite อาจจะปรับตัวถูกต้องก็ได้แต่เราจะไปคาดหวังโดยฝากความหวังไว้กับ elite ชนชั้นนำซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ว่าเขารู้หรือเขาไม่รู้นะว่ากำลังนำโลกเข้าสู่วิกฤต ด้วยอำนาจที่เขาถือครองอยู่เนี่ยเขาสามารถจะปฏิรูปมันได้ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ ลดแรงบีบอัด นะไอ้ระเบิดเวลานี้ได้ แต่เขารู้หรือไม่รู้ที่เขาจะทำอันนี้เราก็ไม่ทราบ แต่สำหรับเราทุกคนเนี่ยจะต้องปรับตัวให้ถูกต้องก็จะอยู่รอดปลอดภัย ปรับตัวอย่างไรถูกต้องไง ก็ปรับตัวให้อยู่ในฝั่งที่ถูกต้อง ฝั่งที่ถูกต้องคือฝั่งไหนครับ ก็คือฝั่งของการใช้สติปัญญา นะในการเตรียมตัวรับมือ การใช้สติปัญญานะครับในการดำเนินชีวิต ซึ่งผมพูดมาหลายครั้งหลายหนนะครับว่าสติปัญญาในพุทธศาสนาเนี่ยก็คือการดำเนินอยู่บนวิถีทางสายกลางที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8ประการ ซึ่งก็จะมีเรื่องของทานศีลสมาธิปัญญา ถ้าพูดเป็นภาษาโลกขึ้นมาที่เรามองเห็นก็เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะเราทำยังไงถึงจะกินใช้บริโภคอย่างมีสติปัญญาไม่กินใช้บริโภคมากเกินไปไม่สร้างหนี้สิน นะครับ ก็เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ แล้วก็เราควรจะถือสินทรัพย์ที่แท้จริง นะสินทรัพย์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน บ้านที่อยู่อาศัยที่ดินเพาะปลูก ยวดยานพาหนะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพต่างๆอาจจะรวมถึงเทคโนโลยีมือถือคอมพิวเตอร์ นะครับเงินสดทองคำ เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีหน้าที่ของมันเงินสดก็ใช้ในการแลกเปลี่ยน ก็มีให้มากพอแต่ไม่มากเกินทองคำสามารถ storage wealth เก็บรักษาความมั่งคั่งของเราได้ ยามที่เกิดแผ่นดินไหวทางสินทรัพย์ทางการเงินอย่างเช่นเงินกระดาษ fiat currency นะครับเพราะฉะนั้นผมยังตอบไม่ได้ ว่า elite รู้หรือไม่รู้นะว่ากำลังนำโลกเข้าสู่วิกฤต จากแกป ช่องว่างจากความเหลื่อมล้ำ inequality จากความไม่เท่าเทียมของโอกาสทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคม นี่แหละครับ ซึ่งถ้าเราไปฝากความหวังไว้คนอื่น ก็คือการยืมจมูกคนอื่นหายใจ แต่ถ้าเราเตรียมตัวเราเองพึ่งพาตัวเราเองให้มากก็เป็นการช่วยสังคมไปในตัวจริงๆเป็นการช่วย elite ไปในตัวนะชนชั้นนำ นะ ดังนั้นการใช้หลัก ทางสายกลางหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะครับใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต นะครับผมนึกบอกนะครับปรับตัวให้ถูกต้องก็จะอยู่รอดปลอดภัย เราก็ไม่ทราบนะครับนะว่า ชนชั้นนำ elite นะเขารู้หรือไม่รู้นะ ว่ากำลังนำโลกเข้าไปสู่วิกฤต เขาจะรู้ก็ได้นะครับเขาจะเตรียมการอยู่ก็ได้แต่เขาไม่บอกเราไม่อยากให้เราแพนิคแตกตื่น แต่สำคัญตัวเรา อย่าปล่อยปละละเลย เตรียมตัวเตรียมการไว้พึ่งพาตัวเองไว้ด้วย จึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel จันเสกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ